ใครที่กำลังเป็นโรคลำไส้ใหญ่บวม ลำไส้แปรปรวน หรือต้องดื่มเหล้าเบียร์บ่อยๆ หรือทานอาหารเผ็ดร้อน บ่อยครั้งที่ทานอาหารแปลก หรืออาหารทะเลและปวดท้องหรือท้องเสีย ขอแนะนำให้ใช้บรรจุภัณฑ์ประโยชน์จาก Spo Royal ของเราเลยครับ ฉันเป็นหมอ คุณหมอธนภพ มีประสบการณ์รักษาโรคระบบทางเดินอาหารมา 16 ปี ในฐานะแพทย์ที่มีประสบการณ์รักษาโรคทางเดินอาหารมา 16 ปี ฉันขอยืนยันว่ายีสต์ Spo Royal เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปรับปรุงระบบย่อยอาหารที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่สุดในประเทศไทยในปัจจุบัน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดในประเทศอังกฤษได้ทำการวิจัยและค้นพบว่าเคล็ดลับในการรักษาร่างกายให้แข็งแรง คือการให้แบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหาร ประการแรก โปรไบโอติก Spo Royal จะถูกส่งมายังร่างกายในรูปแบบของสปอร์ ซึ่งออกฤทธิ์เร็วกว่าโปรไบโอติกหรือแกรนูลทั่วไป 3-5 เท่า เพราะสปอร์โปรไบโอติกมีความมั่นคงต่อกรดในกระเพาะอาหาร คงที่ต่ออุณหภูมิและคงตัวเมื่อเวลาผ่านไปจึงช่วยป้องกันไม่ให้แบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ถูกทำลายโดยกรดในกระเพาะอาหาร หรือความร้อนทำให้ประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้น ประการที่ 2 Spo Royal ของเราผลิตโดยเทคโนโลยีการผลิตสปอร์โปรไบโอติกรุ่นที่ 5 ของสหราชอาณาจักร ใน 1 หลอดมีสปอร์แบคทีเรียที่มีประโยชน์ Bacillus clausii and Bacillus subtilis ถึง 3,000 ล้านตัว ที่ช่วยทำลายแบคทีเรียที่เป็นอันตรายด้วยการแย่งชิงอาหารและสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัยทำให้แบคทีเรียที่เป็นอันตรายตายและถูกขับออกมา ในขณะเดียวกัน ก็จะช่วยสร้างเยื่อหุ้มชีวภาพ ช่วยสร้างและสมานแผล ประการที่ 3 Spo Royal มีเอกสารรับรองและการตรวจสอบเต็มรูปแบบในด้านคุณภาพ ประสิทธิภาพ และความปลอดภัยในมือของฉันมีใบรับรอง US FDA รับรองว่า Spo Royal ตรงตามมาตรฐานและนำเข้าการหมุนเวียนในอังกฤษ ซึ่งเป็นตลาดที่มีความต้องการมากที่สุดในโลก Spo Royal ได้รับการรับรองจากอย.ไทย รหัส 484002675001 หลังจากใช้เพียง 30 นาที อาการปวดท้อง ท้องอืด แสบร้อนบริเวณท้อง และทวารหนักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากใช้ไปเพียง 7 วัน อาการท้องเสียและท้องผูกจะไม่ปรากฏขึ้นอีก และระบบย่อยอาหารก็จะแข็งแรงดี หลังจากใช้ไป 1 เดือน เซลล์เยื่อบุในลำไส้จะถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ ไม่มีจุดโฟกัสของลำไส้ใหญ่อักเสบเป็นแผลอีกต่อไป Spo Royal นี้นะครับ ได้รับการแนะนำโดยแพทย์ทุกคนที่สมาคมโรคทางเดินอาหารแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ตามสถิติจากผู้ใช้ 100,000 ราย ที่ใช้ Spo Royal เป็นเวลา 1 เดือน มีผู้ป่วยถึง 95,625 รายที่มีอาการดีขึ้นจากโรคทางเดินอาหารครับ ซึ่งผมใช้ชื่อเสียงของผมในการให้คำมั่นว่าระบบย่อยอาหารของผมจะแข็งแรงหลังจากใช้ยีสต์ Spo Royal เป็นเวลา 1 เดือน ใครก็ตามที่เป็นโรคระบบทางเดินอาหาร ควรใช้สโปรไบโอติก Spo Royal ทันที อย่าปล่อยให้แผลในกระเพาะอาหาร หรือมะเร็งลำไส้ใหญ่เกิดขึ้นมา แก้กันตอนนี้ดีกว่า แก้กันตอนที่สายเกินไปนะครับ